เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม Horizon Zero Dawn นะครับ part ที่ แปด ครับผม ยังคงลุยกันในส่วนของภารกิจหลักกันนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็เมื่อ part ที่แล้วนะที่เราเล่นเอาไว้ก็ไม่มีการนอกรอบอะไรทั้งนั้นครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้ก็เก็บพวกยามาด้วยครับ ขนาดว่ายายังไม่มีเลยเนี่ย ไอกระต่ายตัวนี้ อย่าพึ่งไป นี่ จัดไปก่อน โอเค เก็บ ของมานะครับ
These are helpful.
รับธนูมาด้วย เตรียมพร้อมไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันเลยครับ ไอ้สองตัวนี้ไม่น่าจะขวางมั้ง ไป มาเปิดจุด save ไว้ก่อนนะครับผม โอเค พร้อม จากจุดตรงนี้ก็ลงด้านล่างใช่ไหมล่ะ น่าจะใช่ครับ สไลด์ไปเลยครับ เพื่อความว่องไว วิ่งไปแล้วก็สไลด์
No way I'll be able to take a machine that big down.
ตอนนี้เขาก็บอกว่าไม่มีทางที่เราจะสามารถโค่นในตัวใหญ่ๆได้นะครับ ในพวกตัวใหญ่นี่มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นสักตัวหนึ่งไหนเอลอย บอกพี่ดิ เดี๋ยวพี่จัดการให้ ไม่มี น่าจะเป็นการเพ้อของเอลอยแหละมั้ง Machine Site Discovered นี่ครับ เป็น site ของพวกควายนะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าเราจะต้องจับไปสักตัวหนึ่ง ใช้ในการเดินทางหน่อย เนื่องจากว่าไอ้ตัวเก่านี่ มันเดินข้ามประตูเมืองมาไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะจัดได้ว่าเป็นตัวที่จับง่ายนะครับผม แล้วก็ดีอยู่ โอเค ขึ้นไปขึ้นไปแบบเงียบๆ มานี่ อ่า
Override's working.
รอบนี้แฮกช่วงขาเลยครับ เอาเฮ้ยทำไมภาพสะดุดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ ช่วงหลังๆนี่อัดมาอาจจะมีการแบบว่าภาพกระตุกหรือว่าสะดุดไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ขออย่างเดียวอย่าให้มันไปสะดุดตอนแบบว่าเนื้อเรื่องหรือว่าการพูดคุยเนี่ยผมรำคาญมาก คือผมก็ไม่มีเครื่องอัดดีๆครับ มันก็เลยได้แค่นี้ เพราะว่าเกมนี้ผมอัดแบบว่า สี่เค นะ มันก็เลยกินสเปคนิดนึง แล้วก็ทีนี้นะครับ มาเปิดแคมป์ไฟตรงนี้ก่อน ดูเหมือนว่าด้านขวานี่จะมีเป็น quest ย่อยนี่ครับ เดี๋ยวทำ quest ย่อยดีกว่าวันนี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกับเขากันเลยนะครับ กำลังนั่งรอคอยเราอยู่เลยเนี่ย ใช่รอคอยเราหรือเปล่า ดูเอลอยมองหน้าดิ
Stay low, huh?
นั่งก่อนสาวน้อย
Well, you spoil the fun.
มีเรื่องสนุกรออยู่นะ
Fun?
เรื่องสนุกเนี่ยนะ
Everyone has their reasons.
ทุกๆคนต่างก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง
Maybe you kill because you're compelled.
บางครั้งเราก็ต้องฆ่า
I understand.
เพราะว่าความจำเป็นเนี่ย นะฉัน
Had a partner who'd weep at the feel of an arrow striking him.
เข้าใจ เคยมีพรรคพวกแบบว่าโดน โจมตี
While we hunted the bandit scum, his eyes were never.
ประมาณว่าโดนโจมตีบ้านเลยก็ร้องไห้ไม่หยุดไหมล่ะ ในขณะที่เรากำลังไปล่าโจรน่ะ นะ
Then you're a manhunter.
งั้นคุณก็เป็นคนล่ามนุษย์หรือไม่ก็ทหารรับจ้างใช่ไหม
Some kind of mercenary?
เรียกแค่นิวก็พอแล้ว
I found where there is strife,
ฉันได้เจอนะ
there's bandits,
เหตุการณ์ต่อสู้กัน
picking the bones of the innocent,
ของพวกกลุ่มโจร ที่
then whoever they can catch, then each other.
มันล่ากระดูก มนุษย์บริสุทธิ์ต่างๆนะ เอาทุกอย่างที่มันเอาได้เลย
But why
แล้วจะรออะไรล่ะ
you and I could work together.
คุณกับฉันมาร่วมมือกัน
Kill them all.
ฆ่าพวกมันให้ หมด
What do you say?
คุณจะว่ายังไง เออมันก็น่าสนใจนี่ครับ เอาละได้เลย
All right.
ไม่มี ปัญหา
Someone has to stop them from hurting others.
มันจะต้อง มีใครสักคนหยุดพวกมัน
And we will.
โอเคงั้น ดีเลย
We'll stop them from doing anything.
งั้นเราจะทำทุก อย่างเพื่อช่วยมนุษย์ต่างๆกันนะ
Save screaming. Go ahead and take the lead.
ทางนั้นก็ไปกันเลยดี กว่าให้คุณ
I look forward to seeing what you're capable of.
เป็นผู้นำก็เลยกันนะ โอเคไม่ยากครับ ไปล่าแก๊งโจรกัน ชื่อว่าเกตแลนด์นะครับ Bandit Camp น่าจะเป็นด้านหน้าตรงนี้ครับผม สแกนก่อนมีไหม
Can't even make a dent in that thing.
มันจะเห็น แวบๆหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมขอมาเก็บยาก่อนนะครับด้านล่างตรงนี้ มีอยู่ประมาณหนึ่งต้น ข้างล่างตรงนู้นใช่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ครับ แสดงว่าได้สองต้นโอเค เอาตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้ก็ทำการแท็กไว้ก่อนนะครับโอเค ข้างบนหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องจัดการด้านบนนี้ก่อนนะครับ เข้าไป เล็งไว้ครับยิงไว้ครับผมเรียบร้อยครับร่วงไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็หน้าประตูอีกหนึ่งคนนะครับผมจัดไปครับเรียกเป็นคนบ้างเป็นตัวบ้าง ไม่ได้ซีเรียส เหมือนจะมีด้านในนะครับอีกหนึ่งตัวด้วยอยู่บนหอคอย เอาไอ้ตัวที่อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนิ่งๆไว้ จัดไปครับโอ้โหไม่โดนหัวซ้ำเลยเร็วก่อนที่ตัวอื่นจะรู้เรียบร้อย น่าจะยังได้อยู่มั้ง เก็บของมาด้วย ปกตินี่ผมจะแบบชอบบู๊ล้างผลาญนะครับวันนี้จะ stealth กันบ้าง โอเคข้างบนหนึ่งตัวไม่ต้อง mark เลยครับ จัดการยิงกระบาลไปเลยครับอยู่ทีเดียว แล้วก็ตรงนี้มีของเก็บของมา มีเป็น potion มาด้วยนะครับ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้เก็บมาด้วยเผื่อใช้ในการ craft ลูกธนู โอเคกระโดดมา แล้วก็ตรงนี้กิ่งไม้ มันไม่ใช่มีแค่นี้นี่หว่ารู้สึกว่าไกลๆนี้จะมีอีกเยอะเลยนะครับโอเค tag ไว้สองตัวด้านหน้านี่ทำไมดูเหมือนจะถืออาวุธด้วยอ๋อมันเป็น leader นะครับถ้าขึ้นกับหัวกะโหลกแบบนี้ leader แน่นอน ส่วนอันนี้เป็น alarm นะครับ เป็นการแจ้งเตือนการช่วยเหลือได้ถ้าเกิดว่าเราไม่กำจัดมันโอเคด้านบนนี้ก่อนลงไปอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็ตรงนู้น tag ไว้ก่อน
That alarm will wake up the whole camp.
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
And more besides.
ฆ่าทีละตัวกำลังมาหนึ่งตัวจัดไปครับเรียบร้อย โอเคด้านซ้ายหนึ่งตัวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง headshot โอ้โหแล้วก็ตอนนี้มาด้านหลังหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวหลบก่อนโอเคได้อยู่ตีไประยะประชิด บูไปเลยครับ เรียบร้อยดีมาก เพื่อนก็ช่วยได้เยอะนะครับกระโดดยิงไปโอเคอย่างนี้ต้องโกลาวแล้วแหละจัดไป จะบูอย่างนี้ก็ได้ชอบอยู่ครับ ตัวนี้พี่ขอเอง headshot นะครับ หมดไหมฝั่งนี้เคลียร์ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างมาเหรออ๋ออันนี้เป็น leader ครับโอเคจัด leader ไปเลยระวังหลบก่อนอุ้ยโดนไปถักๆแต่ก็เสียเยอะอยู่ยิงต่อไป ตอนนี้ leader ร่วงไปแล้วครับไอ้ตัวนี้ต่อเลย จัดเข้าหัวไอ้บท อีกหนึ่งตัวนี่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่ายิงได้ครับวันนี้ฝีมือยังคงอยู่ เก็บของมา น่าจะเหลือไม่เยอะเลยครับ ไม่น่าจะเกิน สามสี่ ตัว ข้างล่างตอนนี้เหลือสามโอเคไม่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไม่เป็นไรวิ่งไปครับกระโดดยิงหัวโอ้โดนได้สวยงาม ไอ้ตรงนี้หนึ่งตัวยิงหัวระยะประชิดโอ้จริงๆแบบใช้หอกก็ได้ แต่ว่าหัดเล็งไปในตัวนะครับเป็นการฝึกฝนฝีมือ คาดว่าตอนนี้น่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะครับคือตัวนี้ โอเค เวลานะครับปิดฉากกันแล้วครับผม
They must be the bandits' prisoners.
ขอแบบว่าวิ่งเข้าไปเสียบดีกว่ามั้งโอเคเสียบอึสเออ เรียบร้อย เคลียร์ครับผมจบแค่นี้ เรียบร้อย เป็นการยึดแคมป์นะครับ หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงเกม Far Cry นะครับ การเล่นเพื่อยึดแคมป์แบบนี้ เกมนี้ผมว่าน่าจะได้ไอเดียมาจากเกมอื่นๆนะครับหลายๆเกมประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาขายของดีกว่านะครับขายพวกลูกตาอะไรพวกเนี้ยโอเคตอนนี้ก็เจอเมนูขายนะครับทีนี้ก็หาพวกเลนกันเลยนะครับ ผมว่าจะขายเลนให้หมดเลยเนี่ย เอาเป็นอะไรก่อนดี Watcher Lens ก่อนนะครับนี่ไงเจอแล้ว ขายแบบรวมๆกดอะไรกดสี่เหลี่ยมโอเค ขายไปให้หมดนะครับ ไล่หาก่อน อันนี้เป็น Shell Walker Lens ไม่เอาครับเดี๋ยวก่อนเอาเป็น Desert Glass ก่อนนะครับ อันนี้ได้จากพวกโจรเนี่ยผมจำได้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ Scrapper Lens โอ้โหได้ตังค์มาเพียบ ขายมาขายมา แล้วก็อันนี้อีกอย่างนี้ครับ เหมือนจะมีแค่อันเดียวโอเคเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเอาแค่นี้แหละพอ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งไป พวกควายนี่ยังกัดทองเหม็นเลยครับ โอ้โหด้านหน้านี่อลังการมากครับสุดยอด Thunderjaw อย่างนี้ต้องมีลุยเตรียมลูกธนูไฟไว้ก่อนโอเคครับมา ผมขอเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบยิงไป อีกหนึ่งดอกมาเลยดูนี่มันจะโหดสักแค่ไหนอยากจะรู้เหมือนกันยิงอะไรยิงอะไรโอ้โหยิงเป็นแบบคล้ายๆ machine gun นะครับเฮ้ยเสียงเลเซอร์วิ่งก่อนวิ่งก่อนเร็ว โอเค ยิงสวนไหมครับค่อยๆสวนพาพี่หนีเร็วควายเร็วโอ้โหกระโดดมาอย่างเท่โดนไปสองดอกเกือบตาย แรงอยู่เหมือนกันนะครับยิงสวนมา สวนไปแบบ slow motion ตายอยู่ดูตายอยู่นะครับตายเป็นตายดิเฮ้ยมา เอามาเลย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องเป็นทีเล็กของ machine แน่นอนครับชัวร์ๆหน้ามันนี่เหมือนมาก ยิงถังดูนี่ระเบิดหรือเปล่าจัดไปครับ ไม่ระเบิดไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ อย่างนี้ก็ต้องเป็นธนูเจาะเกราะครับผมยิงไปโอ้โหมีสะดุ้งแต่ว่าเสียน้อยไปนิดนึง จัดต่อเลย ถ้าโดนจุดบางจุดจะเสียหกสิบหกนะครับ โอเค จัดไปหนึ่งดอกหกสิบหกทีนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งบ้างครับ จัดพลังไฟไปแล้วก็ต่อด้วยน้ำแข็งกันเลยยิงไป ย้อยย้อยย้อยโดนอยู่โอเคโอ้ยโอ้โหเกือบตายเลือดเหลือสิบห้าหนีก่อน โอ้ย แย่แย่แย่ยิงสวนมาสวนไปโอ้โหมีสะบัดหางด้วยครับสุดยอดมาก สู้ตายเว้ยบอกเลย ครับมาครับมาลูกหมด ยิงต่อ เดี๋ยวต้องระวังให้ดี ยิงต่อไปครับ ติดน้ำแข็งไหมเรียบร้อยครับผมต่อด้วยธนูเจาะเกาะ จัดต่อไปแบบรัวๆนี่ชิ้นส่วนหลุดเลยนะครับสุดยอดมาก อัดแบบระยะประชิดเข้าหน้า โอ้โหมียิงเลเซอร์จากด้านบนด้วยนะครับเป็นฝนดาวตกเลยทีเดียวอุ้ยมาแล้วมาแล้วหลบ หลบมาก่อน ยิงสวนมา แทบจะมองไม่เห็นตัวเราเลยเนี่ยมันติดก้อนหินด้านหลังนะครับตอนนี้ปืนหล่นไปข้างหนึ่งแล้วครับ หลบมาหลบมากระโดดยิงโอเค ยิงต่อเลยครับเศษหลุดไป น่าจะได้อยู่เลือดมันเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวจะต้องใช้เป็นพลังน้ำแข็งต่อเลยถ้ามีโอกาส ขึ้นไปขึ้นไป ตรงนี้น่าจะได้อยู่ยิงไหมครับ โดนหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนครับพลาด เอาใหม่ขออีกทีนึงกระโดดยิง โดนไหมไม่โดนด้วยอีกรอบนึงขอให้โดน โอเคโดนไหมครับ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับแป๊บใช้เปลืองนิดนึงครับจัดไปครับจังๆ โอ้มันมีโดรนมาช่วยด้วยนี่หว่าโอ้ยรัวๆกระโดดกิ้งกระโดดกิ้งมาโอ้โหจะโดนหรือเปล่าโอ้ย โดนไปทีนึง ในที่สุดก็โดนจนได้ครับไม่เป็นไร สวนไปเข้ามาแล้วกิ้งหลบ โอเคจัดต่อระยะประชิดมา ครับมาครับมาได้อยู่กิ้งทันนะครับ หลบแบบไม่ต้องดู ไม่รู้กันว่าแรงหรือเปล่าถ้าเมื่อกี้โชคดีว่าผมหลบได้นะครับยิงต่อเลย เอาไอ้ถังนี้ก่อนมา จัดไปครับ ยังไม่ร่วงเรียบร้อยครับร่วงไปก่อนหนึ่งถัง ยิงต่อเลย น่าจะมีโอกาสชนะอยู่หลบก่อน ทันอยู่นะครับโอเคมา ได้ได้ได้ ก้อนหงก้อนหินนี่มันตีแตกหมดเลยนะครับไม่โดนน้อง โอเคมีโอกาสมีโอกาส จัดต่อเลยครับกระโดดยิงถังไป แลกไปแลกไป ต้องมีการแบบว่ายิงแล้วก็กิ้งถอยเป็นระยะนะครับอีกนิดเดียว เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า จัดต่อไปมา ยิงก่อนยิงก่อนจังหวะนี้โอ้โหโดนถักถาก ไม่เท่าไหร่น้องยิงสวนครับ เอาให้มันสะดุ้งไป บางจุดนี่เสียน้อยแต่ว่ามีผลทำให้มันสะดุ้งได้นะครับ ตอนนี้กิ้งมาด้านนี้ก่อนโอเคขึ้นมา แล้วก็ยิงสวนขาไปครับ ผมลองยิงขาดูที่จะล้มหรือเปล่าจัดขาไปมา ขาไม่สะดุ้งเลยเหรอยิงต่อลูกกระสุนหมดครับ โอเคกระโดดกิ้งกระโดดกิ้งเออมาดิ ไม่โดนเว้ย ได้อยู่ เหลืออีกนิดเดียว กระโดดยิงจุดอ่อนหูยโดนสุดยอด โดนได้ไงไม่รู้ จัดต่อไปมา ไกลเลยครับไกลเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้พลาดเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนเลเซอร์ไล่ตามตูดมาเลยโอเคยิงสวนไปเลยครับเรียบร้อย มันจะพ่นอะไรมาก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้พ่นไม่ออกอีกนิดเดียวครับชนะแน่นอนจัดต่อไป ยิงไป เร็วๆเร็วๆอีกทีเดียวผมไม่ตายอีกเหรอ คาดว่ารอบนี้น่าจะเป็นทีสุดท้ายครับผม ขอหนัดหนัดจัดไปล่วง โอ้โห สุดยอดครับ ค่าประสบการณ์ สามพันหกร้อย มีของดีหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาดูใกล้ๆก่อน นี่ไงเป็นสีม่วงด้วยนะครับ โอเค ในที่สุดผมก็เจอสีม่วง ได้ของมาเพียบเลยครับ
I just gotta tough the storm out.
เป็นพวก อุปกรณ์ที่ใช้ใส่กับอาวุธ แล้วก็มีเลนส์มาด้วยน่าจะขายได้แพงแน่นอน ดีๆว่าค่ายากเลยเดียวนะครับ เหนื่อยมาก ต้องเก็บของฟาร์มเป็นพวกสมุนไพรเพิ่มเติมอีก ใช้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น potion หรือว่ายาเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวโหดอยู่ตรงนี้ไงก็เลย ไม่ได้ฟาร์มพวกสมุนไพรมานะครับ ใช้หมดไวมาก แต่ยังดีที่พก potion กับอุปกรณ์ในการ craft ของมาด้วยไง เก็บยามาก่อน โอเค เลือดก็ยังไม่เต็มเลยเนี่ย ยามันน้อยไปนิดนึง ไปกันต่อเลยครับ เส้นทางนี่ยังอีกยาวไกลเลยครับผม ด้านซ้ายตรงนี้มียาด้วย เดี๋ยวเก็บยามาก่อน มาฟาร์มกันบ้างนะครับ จะได้แบบสมจริง ถ้าผมตัดไปเลยนี่ผมเดินไกลแน่นอน มาดูธรรมชาติกันไปก่อนนะครับ บางคนก็ไม่ชอบการตัด ใครที่เบื่อการฟาร์มก็สามารถกอไปดูล่วงหน้าได้ครับ โอเค เก็บกิ่งไม้ สะพานด้านหน้าตรงนี้มีอารยธรรมคล้ายๆกับประเทศจีนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จุดที่เราจะไปเนี่ยเป็นฝั่งนู้นครับ ไกลๆนู้นเป็นหอคอยหรือว่าเขาก็ไม่รู้นะ โอเค save ไปก่อน ทีนี้ก็ขึ้นบนกันเลยครับ
Stirring up tensions.
ตรงนี้ก็เริ่มมีพวกทหารแล้วนี่ โอ้โห แสงอาทิตย์ จัดจ้านมาก ขึ้นไปขึ้นไป มันค่อนข้างจะแบบดีไซน์นะครับ ภูมิประเทศได้สวยงาม มีน้ำตก มีอารยธรรมที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เมริเดียนนี่มันเป็นเมืองจีนหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างเหมือนของจีนเลย ตอนแรกก็แค่สงสัยแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มมั่นใจนะครับ น่าจะมีลูกผสมแน่นอน ดูไกลๆนู้นครับ สวยมาก สุดยอดจริงๆ ทีนี้ก็มาด้านนี้ต่อเลยครับผม ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงด้านบนแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เป็นสะพาน แบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
What's going on here? Olin's in there, somewhere.
โอลินจะต้องอยู่ที่ นี่ตรงไหนสักที่
And so's Erend,
หนึ่ง
that other Outlander I talked to the night before the proving.
แล้วก็เอเลน คนนอกถิ่นที่เราได้เจอวันก่อน
Erend said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian.
ก่อนคืนวันพิสูจน์ เขาได้บอก ไว้ว่าจะแนะนำตัวให้
Said she was captain of the Vanguard.
เรารู้จักกับน้อง สาวของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาที่เมริเดียน แล้วก็น้องสาวของเขานี่เป็นกัปตันนะครับ อยู่ทัพหน้าด้วย ธรรมชาติตรงนี้นี่สวยงามเหลือเกิน โอ้โห เก็บรายละเอียดด้านล่างก็ดีนะครับ เดี๋ยวดูด้านขวาด้วยด้านขวาเป็นไง สวยงามอยู่
I heard him say
ข้างล่างเป็นขุนเขานะครับผม โอเค เหมือนจะมีกาดยืนขวางอยู่เนี่ย จะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ลองคุยดูดิ
Stop right there.
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
In light of the Recent attack.
จากการ โจมตีรอบก่อน
No stranger passes into Meridian without submitting to search.
ไม่มีใครสามารถผ่านตรงนี้ได้จนกว่าจะได้รับอนุญาตนะ
Recent attack? What are you talking about?
โดนโจมตี รอบก่อนนี่นะหมายความว่า ไง
The murder of Captain Ersa and her vanguards, of course.
กัปตัน เอซ่าแล้วก็ทหารของเขาถูก
Ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass.
สังหาร โดย พวกชาโดคาจ้าบริเวณเขาแดง
Ersa? You mean Erend's sister is dead?
งั้นก็หมายความ ว่าเอซ่าตายงั้นเหรอ เอซ่าที่เป็นน้องสาวของเอเลนนี่ครับ
How would you know his name?
I know Erend.
เธอรู้จักเอเลนได้ยังไง
Summon him. I need to speak to him.
ฉันรู้จัก เขา เรียกเขามาคุยได้ไหม
I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief,
เอาละฉัน คิดว่าตอนนี้ เขา กลายเป็นกัปตันทัพหน้าแล้ว
is going to waste his time on a grimy outlander.
และเขา กำลังเศร้าโศก อยู่ คงจะไม่มีเวลานะมาคุยกับเธอ
Aloy!
เอลอย
Hey, you're alive!
เอาละยังมีชีวิตอยู่ นี่
I thought you were dead. Make way, make way!
ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วนะเอาละหลีก
All the way to Meridian just to see me?
ไป ในที่สุดก็มาเมริเดียนเพื่อเจอฉันใช่ไหมล่ะ คุณดื่มมาเลยเนี่ย
Ah, not really.
ก็ไม่ มากเท่าไหร่นะ
A little. So you're alive.
แต่ยังไงก็ คุณยังมีชีวิตอยู่
This, uh, we should celebrate. The drink's on me!
เอาละไปดื่มกันไหมล่ะ
We need to talk alone, and you need to pull it together.
เราต้องคุยกันนะ ขอคุยแบบลำพังได้ไหม
Over there. So you approve?
เอาละทางนู้นก็ได้แต่ว่าท่าน
Of course I approve.
ไม่เป็นไรนะ
From now on, she may come and go from this city as she pleases.
ตรงเนี้ย ฉันจัดการเองได้นะ ไม่ต้องมาพูดมากเข้าใจ ไหม
As you wish, sir.
โอเคตามนั้นเลยครับท่าน เอาละ ทีนี้ ก็เป็นส่วนตัวแล้วนะ
Alone as you asked. And what did you want to tell me?
มีอะไรจะบอกหรือเปล่า ถามถึงเรื่องน้องสาวนะครับ
I heard what happened to Ersa.
โอเคฉันได้ยินว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเอซ่านะ
I'm sorry. I know she was special to you.
เสียใจด้วย เธอคงจะพิเศษสินะ
Special to me?
พิเศษกับฉันกันเห รอ
Special to everyone.
จริงๆแล้วเธอ พิเศษ สำหรับทุกๆคนแล้ว
She always knew what to do.
ก็
She bossed everyone around.
เป็นบอสของทุกคนที่ นี่นะเธอทำให้ฉันต้องมารับหน้าที่
She kept me in line.
แทน
Now I'm supposed to fill her shoes.
ฉันยังได้กลิ่นรองเท้าอยู่เลย นะ
Instead, here I am,
โอเค
stumbling around in them.
มันก็น่าเศร้าใจนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราตอบไปว่าเราก็เคยสูญ เสียนะครับ
I, uh...
ฉันก็เคยสูญเสียใครสักคนหนึ่งเช่นกัน
I lost someone too. At the Proving, the man who raised me.
ในตอน ที่ทำการพิสูจน์เลยนะ เป็นคนที่เลี้ยงฉันมา
His name was Rost.
ชื่อของเขาก็คือรอ ส
That's terrible.
แย่จัง
But why is it every time something terrible happens,
แล้วทำไมทุกๆ ครั้งจะต้องเกิดเรื่องเลวร้าย
everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, as though that makes it easier?
ขึ้นบ่อยๆด้วย นะ ทุกๆคนต่างก็บอกเรื่องเลวร้ายของเขาให้กับเธอได้ฟัง
Yeah,
ซึ่งมันก็ยาก ที่จะเข้าใจ
why is that?
โอเค แล้วทำไมล่ะ
Anyway, th- there was something you wanted to tell me?
ยังไงก็ตามเธอมีอะไรบอกอีกไหม บอกเหตุผลที่เรา มาที่นี่นะครับ
A lot has happened since we last spoke.
โอ เค มีเรื่องราวเกิด ขึ้นมากมายเลยหลังจากที่เราคุยกันครั้ง
The Proving was
สุดท้าย
attacked by a group of killers,
มีกลุ่มผู้ ฆ่ามาในงานการ
but many of us survived.
พิสูจน์ตัวตน
We were in the village when we heard explosions
โอเค ในตอนที่เกิดการ ระเบิดฉันก็อยู่ที่นั่นด้วยนะ
in the mountain.
มันเกิดขึ้นที่ภูเขา
Some of your braves came back,
มีผู้กล้าบางคนกลับ มา
said most of the contestants were dead.
แล้วก็บางคนก็ตายไปในวันนั้นนะนะ
I've never heard such a wailing grief,
ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่โศกเศร้า ขนาดนี้มาก่อนเลยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าเธอรอดมาได้ยังไงเหรอ
sound that rose up from your people. How did you survive?
How I survived is less important than how I was targeted.
ฉันรอดมาได้ ยังไงมันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ฉันกำลังตามหาหรอก
Targeted? What do you mean?
ตามหาด้วยนะ หมายความว่าไง
The killers came for me because
killer มาที่นี่ก็เพราะฉันเป็นเพราะว่าโอ
What are you talking about?
ลิน นี่คุณพูดอะไร กันแน่เนี่ย
That doesn't make sense.
ยิ่งพูดยิ่งงงนะ
I need to find Olin.
ก็ไอโอลินไง
I need to know what he knows.
ฉันต้องการเจอโอลินนะ
But
อยากจะรู้ในสิ่งที่เขารู้
he's a friend.
No,
แต่ว่าเขาเป็นพันธมิตรนี่
he's a traitor.
ไม่เขา คือผู้ทรยศ
I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them.
ฉันไม่รู้หรอ กว่า killer คือใครแต่ว่าต้องการรู้ว่าเขาต้องการอะไรแน่
But I...
เพราะว่ามันมาจากโอลิน
This...
I don't need you to understand, Erend.
ฉันไม่ได้อยากให้คุณจะ
I just need you to take me to him.
เข้าใจเรื่องนี้นะแต่ว่าช่วยพาฉันไป หาเขาได้ไหมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago.
ออกไปตาม ล่าแล้วก็
Could be anywhere.
ขุดคุยเรื่อง relic อีกเช่นเคย
Are there any places he frequents, places he returns to?
แล้วมีที่ไหนที่เขาชอบไปหรือว่าที่ที่เขาไปบ่อยกลับมาบ่อยหรือเปล่า
A house here in Meridian.
ก็เป็นบ้านนะนะ ที่นี่แหละที่เมริเดียน
Okay, then take me there.
โอเคงั้น พาฉันไป
I need to search it.
ฉันจะต้องไปตามหาข้อมูลหน่อย
I guess, as long as I'm there to witness the search.
แต่ถ้าเกิดว่าไปตามหาตอนนี้มันจะเสียเวลาเปล่าๆนะ
I need to see Olin's place.
ต้องการไปตอนนี้เลย
Now.
ได้ไหม
Okay, okay.
โอเค งั้น ก็ได้
Come on.
ฉันก็ตามมา เรียบร้อยครับ คุยกันเนิ่นนานนิดนึง คิดว่าลำดับต่อไปก็คงจะไปที่บ้าน ของโอลินครับผมรอบนี้
So many people here all talking at once.
ตอนนี้เดินมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่ถึงบ้านโอลินเลยนะครับ ต้องเดินตามไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เอเลนมันเมาด้วย
Girl.
มันจะพาผมไปถูกบ้านหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห
Apparently they're letting anyone.
ดูเหมือนบางคนนี่จะมองเราแล้วก็บอกว่าเราเป็นชาวเอล่านะครับ เข้ามาที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ในวันนี้ โอเค เหมือนจะมีการประกาศใครบอกเลือดแลกด้วยเลือดนะครับ เป็นเรื่องราวของเอซ่า เดี๋ยวผมว่าผมลองใช้ธนูยิงคนดูดิ มันจะมีทหารจัดการผมไหม จัดไปครับ น่าจะเป็นในแก๊งด้านหน้าเนี่ยที่คุยกัน ใช่เลยครับผม เลือดต้องแลกด้วยเลือดนะ เพื่อเอลซ่าของเรา
Hide in his
ราชาเอ็ดเวิร์ดซ่อนอยู่ในที่ของตัว
Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered?
เอง ปีแล้วปีเล่า ที่ต้องปล่อย ให้คนเป็นทาสต้องมาทรมานแล้วก็ต้องตายไปนะ
Erend, you should want vengeance more than anyone.
เอเลน นายเป็นคนเดียวที่มีความแค้นมากที่สุด
Your own sister, murdered,
น้องสาวตัวเองโดนฆ่า
and her death unavenged?
จะไม่ทำอะไรเลยงั้นเหรอ
Word, you scorched out slag,
คำเดียวเท่านั้น ถ้าแกยังไม่ เลิกปากหมาแล้วก็ฉันจะจับแกใส่คุกด้วยตัวเอง
and I'll throw you in jail myself! Now get out of here,
ออกไปให้หมด
or I'll give you all a kick in the ass!
ก่อนที่กูจะเตะพวกมึง โอ้โห มีเดือด
What did he mean about Ersa's murder?
มีเดือดนะ ครับ เขาหมายความว่าไง เกี่ยวกับการสังหารเอซ่า
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้ อารมณ์เขาก็ไม่ค่อยดีนะครับ สูญเสียน้องตัวเองไป จะให้ถามมากก็ไม่ค่อยได้ อยากจะถามเหมือนกันว่าบ้านไอโอลินนี่ทำไมมันไกลจังเลยเนี่ย อันนี้น่าจะใช่แล้วมั้ง เพราะว่าไม่มีทางเลี้ยวอื่นเลยครับ โอเค
Okay, how are we gonna get in?
เอาเราจะเข้าไปได้ยังไงเหรอ เจอตีนดิวะโอ้โห
Oh,
ใช้ตีนเลย
that was
เอางี้เลยเหรอ
subtle.
Here we are.
เอาละเราก็เข้ามาแล้วนะ ทีนี้ก็อย่าไปพังข้าว ของก็แล้วกัน
Pays to have connections in the sun.
พังได้แค่ประตูประมาณนั้นครับ ทีนี้ก็ขึ้นด้านบนกันต่อเลยครับผม ให้ทำการสแกนเพื่อตามหาวัตถุต้องสงสัยนะครับ เหมือนจะเป็นที่นอนตรงนี้ต้องสงสัยอยู่นะเนี่ย ตอนนี้สแกนก็น่าจะไม่มีอะไรครับ เป็นพวกเตียงธรรมดา ทีนี้ก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนตรงนี้ก่อนครับ มีบันไดอยู่ โอเค มีอะไรซ่อนอยู่ไหม อันนี้คือก้อนอะไร สแกนไม่เจอว่ะ ลงล่างดูก่อน อู้โอ้โห เจ็บเลยทีเดียว สรุปเลยคือไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย มันยังไงยังไงเนี่ยเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยว
This rug is frayed.
ไอ้ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะ เป็นแฮทที่สามารถเปิดได้นะครับ
From here it is worn.
มันได้อยู่ด้านใต้ เดี๋ยวขอลองมาสำรวจดู
Let's see what's underneath.
มีอะไรอยู่ด้านล่างไหม เปิดดูกันครับ เปิดมา
Hey, how did that get here?
นี่ไงเป็นแฮทจริงด้วยครับ เธอรู้ได้ ไงเนี่ยว่ามันอยู่ที่นี่
Question is, how to get through it.
คำถาม คือว่าจะเข้ายังไงมากกว่านะ
Without a key, you won't. That's a vault hatch of awesome.
ถ้าไม่มีกุญแจนะบอกได้เลยว่าเข้าไม่ได้แน่ๆ
Nothing gets through.
We'll see about that.
มันแข็งแรงสุดๆ เดี๋ยวก็รู้นะ ทีนี้ลำดับต่อไปก็ต้องหาทางเข้ากันเลยนะครับ ใช้อันนี้ทำลายด้านล่างได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้ครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้
Looks big and heavy.
เออ น่าจะ ได้อยู่ครับผม
Let's give it a little push.
เป็นแท่งเหล็ก ได้เวลาดันกันแล้ว ต้องลองดู อาจจะหนวกหูชาวบ้านนิดนึง ดันไป อือ โอ้ไปแล้ว ตุ้มเข้าให้ เป็นไงล่ะ เรียบร้อย เปิดได้แล้ว เห็นไหม
I did say not to break anything, didn't I?
ฉันบอกไปแล้ว ไม่ใช่เหรอว่าห้ามทำลายข้าวของไง แล้วไงอ่ะ <laughs> มีการแบบยกหัวไหล่แล้วไง ทีนี้แหละ ตอนลงเนี่ยปัญหา ลงไปเลย อือโอ้ เสียเลือดครับ แต่ว่าไม่เสียเวลา ไปกันต่อเลย ลงข้างล่างกันเลยนะครับ ต้องทำการสำรวจ ห้องก่อน มีแผนที่นะครับด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลของโอลินนี่ครับ อันนี้เป็นภาพโฮโลแกรมขึ้นมานะครับ ตรงนี้ บอกว่าให้ยอมรับใช้ พวกเขาจะได้มีชีวิต ไม่อย่างนั้นก็จะโดนปาดคอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้นะครับ หน้าที่แห่งแสงอาทิตย์ โอ้โห ทำไมโหดจังเลยเนี่ย
They took his wife and child captive.
นี่แสดงว่าจับภรรยาแล้วก็พวกเด็กไปด้วยนี่
They? Who's they?
อ๋อ
The killers. They told him to obey or they'd kill his family.
ไอคนที่ โดนจับไปนั่นก็เป็นผู้หญิงกับเด็กนะครับ อาจจะเป็นลูกเมียของโอลินนะครับผม มันเป็นการบังคับให้โอลินไปรับใช้ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของภาพฉายโฮโลแกรม ภารกิจต่อไปก็ต้องมาสำรวจนะครับ สมุดของเออร์ ลินตรงนี้ครับ
Looks like Olin kept a journal.
เป็นสมุดการเดินทางนะ
Olin?
ครับผม
I knew he could read contracts, but I never took him for a poet.
โอเค ไม่มีอะไร มากครับอันนี้
No doubt now. Olin knew I was targeted.
แต่ว่าโอลินนี่เขารู้ว่าเราคือเป้าหมายนะครับ
The map.
หรือว่าเราเป็นเหยื่อนั่นเอง
The glyphs show places he visited.
อันนี้เป็นแผนที่ ที่ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ ในจุดที่เขาเคยไป โอเค น่าจะหมดแค่นี้มั้ง ต้องคุย กับเอเลนเลยครับ
There's your proof. Read the last page.
เอาละ อ่านหน้า สุดท้ายเลย
He writes about meeting me and the order to kill me.
เขาเขียนว่าได้เจอฉันนะนะ แล้วก็ มีคำสั่งฆ่าฉันด้วย
He called himself a friend. That backstabbing cheat.
แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าเพื่อน นี่มันหักหลังกันชัดๆนี่หว่า
How did you learn to read
แล้วคุณรู้ได้ไงเกี่ยวกับการอ่านในพวก
glyphs? And
นี้นะ
these things that you see, how do you do it?
ทำไมถึงเห็นมันได้ ฉันงงจริง เราก็บอกไปว่ามองเห็นผ่านโฟกัส
The focus. It
อ่า โฟกัสจะสามารถ
reveals the unseen.
And Olin's focus,
ทำให้เห็นในสิ่งที่ไม่เห็นได้
it's the same?
เหมือนกับโอลินโฟกัสกันเห
The device is the same, but
รอใช่แล้ว มันเป็นอุปกรณ์ เดียวกัน
somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances,
แต่ยังไงก็ตามโอลิน กับพวก killer สามารถ คุยผ่านกันได้ในระยะไกลด้วยนะ
and see through each other's focuses too,
แล้วก็มองเห็นภาพกันและกันด้วย
like looking through each other's eyes.
เหมือนกับเขามองเห็นด้วย ตาของตัวเองเลย
So that's how the killers saw you.
แล้วก็ แสดงว่าพวก killer เห็นคุณผ่านโอ
Through Olin.
ลินกันเหรอ
Yes, so far as I can tell.
ก็ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็ต่อไปว่าต้องไปเลย ครับ
Now that I know where to find Olin, I should be on my way.
เอาล่ะตอน นี้ฉันก็รู้แล้วว่าโอลินอยู่ที่ไหน คงจะต้องไปแล้วล่ะ
All by yourself?
ไปคนเดียวเนี่ยนะ
Leave it to me.
ปล่อยฉันเถอะนะคนเดียวจะไวกว่า
I'm faster on my own.
Wait.
เดี๋ยวก่อน
If that device lets you see the unseen.
ถ้าเกิดว่า อุปกรณ์นี้สามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่เห็นได้แล้วแล้วก็
Out of the way, Erend.
หลีกทางซะเอเลน
I'm asking you to help me, Aloy.
ฉันกำลังขอความช่วยเหลือเธออยู่นะเอ ลอย
I need to know who killed Ersa.
ฉันต้องการรู้ว่าใครฆ่าเอ ซ่า
Not just that the Shadow Carja army, I know that, but the exact soldiers who did it.
ไม่ใช่แค่ชาโด คาจ้าเท่านั้น แต่อยากจะรู้ว่ามีทหารอื่น ด้วยไหม
I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine.
เอาละ นะฉันเสียใจ กับ เรื่องของน้อง สาวด้วยแต่ว่านี่มันคือสงครามของ นายไม่ใช่ฉัน
Don't act like this isn't personal.
อย่าทำเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเธอ
You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people.
นะ เธอมา ที่นี่เพื่อตามล่าคนที่เกือบจะฆ่าคุณอยู่แล้ว
Why should you have justice and not me?
แล้วก็ยังมี เหตุการณ์สังหารหมู่อีก ทำไมคุณไม่ช่วยตัดสินพวกมันล่ะ
Look, I'll head for Redridge Pass,
เอาละนะ ฉันจะไป ที่บริเวณ
where Ersa's body was found, and wait for you there.
เขาแดง เพื่อไปตามหาศพของเอล ซ่า
A few minutes of your focus is all I need.
โฟกัสคือสิ่งที่ฉัน ต้องการที่สุด
Don't make me beg.
อย่าให้ฉันต้อง กราบเลยนะ
Redridge Pass, you said?
เขาแดงใช่ไหม
I'll see what I can do.
โอเค ฉันจะดูว่าฉันจะทำอะไรได้บ้าง เรียบร้อยนะครับผม ก็คงต้องช่วยกันนะนะ ต่างคนต่างช่วยกันครับผม โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มองหน้าทำไมดิ เดินก็เดินไปดิ